สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับ พื้นที่ที่โดนน้ำหลากไปเมื่อประมาณ2สัปดาห์ก่อน แล้วก็เมื่อวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยก็น้ำหลากมาอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพื้นที่โซนด้านล่างที่เมื่อก่อนจะเห็นเป็นสวนไผ่แล้วก็ทำอะไรไว้หลายอย่างนะครับเป็นมะละกอด้วยแต่พอดี 3-4 ปีมานี้มันเป็นช่วงน้ำหลากนะครับ พัดมาทุกปีเลยก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับ ก็มี FC ถามเข้ามาว่าสำหรับพื้นที่แบบนี้เนี่ยเราจะปลูกอะไรดี นะครับ อันนี้ก็ต้อง พิจารณาว่ามันท่วมนานไหมซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยน้ำก็เพิ่งหลากไปนะครับผ่านไปไม่ถึงวันก็กลับสู่สภาพปกติแล้วนะครับ ไม่ใช่น้ำขังเป็นวัน2วันหรือเป็นสัปดาห์ประมาณนี้ อันนี้โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็จะปรับแผนนะครับก็คือพอหลังน้ำลดหรือประมาณ ช่วงปลายเดือนตุลานะครับซึ่งเดือนตุลาเป็นเดือนที่น้ำหลากปลายเดือนตุลาเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนเป็นปลูกพืชระยะสั้นเอาอย่างเช่นว่าฟักทองนะครับหรือแม้กระทั่งมันสำปะหลังที่ให้ผลผลิตระยะสั้นๆนะครับ ก็คือ ให้ผลผลิตสัก 4-5 เดือนก็กำลังเลือกสายพันธุ์อยู่แต่หลักๆแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือ จะปลูกฟักทองนะครับเพราะฟักทองเนี่ยมันคลุมพื้นที่ได้ไว หรือไม่ก็ทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าเป็นพืช ล้มลุกที่ให้ผลผลิตในระยะเวลาสั้นๆประมาณ4เดือนแต่ว่าที่เน้นก็คือจะเน้นเป็นฟักทองหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดินยังมีความชื้นอยู่ก็ปลูกได้ มันจะเป็นพืชที่คุมพื้นที่ได้ไวแต่เราจะเลือกปลูกอะไรสำหรับพื้นที่แบบนี้ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมคิดว่าควรจัดเป็นไม้ยืนต้นนะครับอย่างเช่นไม้พยุงโซนตรงกลางนี่แหละก็มีไม้พยุงกั้นไว้นะครับแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม อย่างที่ต้นเอ็นเนี่ย ก็โดนน้ำหลากไปนะครับแต่ไม่ถึงกับหลุดไปเลยเพราะว่าปลูกมาหลายปีครับ แต่ในช่วงปลูกใหม่เนี่ยเราก็ต้องหาไม้ปักไปด้วยนะครับก็ต้องเลือกปลูกตั้งแต่นี่เลย ก่อนถึงน้ำหลาก1ปีนะครับสมมติว่าน้ำหลากเดือนตุลาคมเนี่ยเดือนนี้แหละเราก็ปลูกไปเลยหลังน้ำหลากแล้วก็ปลูกไว้เลยนะครับแล้วก็รักษาความชื้นให้ดีทำให้แตกรากไวมีรากยึดพื้นที่ เป็นพืชที่ทนน้ำท่วมขังอีกชนิดหนึ่งนะครับสำหรับมะพร้าวหรือไม่ก็หาพวก ชมพู่นะครับแล้วก็มะปรางมาปลูกไว้เพราะว่าพืชพวกนี้เนี่ยสามารถทนน้ำท่วมขังได้เป็นอย่างดีซึ่งน้ำหลากน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถแก้ไขได้แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำเกษตรได้อีกประมาณสัก2สัปดาห์ให้ดินเริ่มแห้งกว่านี้ก่อนก็จะทำการปลูกฟักทองเสริมเข้าไปเลยอีกโซนหนึ่งก็จะปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งเลือกสายพันธุ์ไว้แล้วเป็นสายพันธุ์พวงเพชรนะครับก็จะปลูกในช่วงต้นเดือนกันยายนประมาณนี้จะเกี่ยวผลผลิตที่ 4-5 เดือนนี่คือแผนที่วางไว้สำหรับโซนด้านล่างก็ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม